ตอนนี้อยู่ที่เจดีย์เจ้าแม่กวนอิมโชคชัยสี่ ซอย สามสิบเก้า นะ มาในบรรยากาศฝนตก ขับมาด้านขวามือเขาจะเขียนว่าตำหนักพระแม่กวนอิมก็เข้านำรถเข้ามาจอดในนี้ได้เลยนะ เปิดนมัสการทุกวัน เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะ ห้องน้ำเวลาใช้บริการก็คือไม่ให้ล้างเท้า แล้วก็ปิดไฟให้เรียบร้อยนะ ช่วยประหยัดไฟ เดินเข้ามาจะไม่ได้มีป้ายบอกนะว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะ เห็นประตูซุ้มด้านหน้าตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยซูมไปใกล้ๆ เนี่ย อาเรียตรงเนี้ย เดินตรงด้านหน้า ไปด้านหน้าก็จะเป็นจุดสักการะเจ้าแม่กวนอิม ห้องน้ำจะอยู่ตรงเนี้ยนะ ที่สังเกต นี่ขนาดยังไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบนนะเนี่ย โห ซูมออกก่อน ใหญ่โตจริงๆ บรรยากาศรอบๆนะเจดีย์เจ้าแม่กวนอิมสามารถจุดกำยานแล้วก็ไหว้ทั้งสี่จุดได้นะ เดินวนรอบๆ สุดท้ายเราอธิษฐานอะไรเสร็จเราก็ไปขอพร ตีระฆัง ตีพาน แล้วก็ตีกลองนะ ไหว้อธิษฐานขอพร เอ่ยชื่อนามสกุลขอพรเสร็จสวดคาถาหัวใจพระแม่กวนอิมสามจบและตีระฆังสามครั้ง หลังไหว้ขอพรเสร็จ ตีระฆังแล้วเดินไปซ้ายมือตามลูกศรเพื่อไปตีขันศักดิ์สิทธิ์ต่อขอให้เงินทองไหลมาเทมาเงินเต็มกระเป๋าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาธุ ตีขันศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเดินไปซ้ายมือตามลูกศรเพื่อตีกลอง เอ่ยชื่อนามสกุลตั้งจิตอธิษฐานสวดคาถาหัวใจพระมหาโพธิสัตว์กวนอิม สวดสามจบแล้วก็ตีกลองสามครั้ง ทำการใดก็จะมีแต่ชัยชนะ ขอให้เจ้าแม่กวนอิมโปรดแนะนำสิ่งในอนาคตที่จะเกิดกับลูกในใบเซียมซีนี้ ร่วมบุญหนึ่งร้อยบาท ถ้าเกิดเสี่ยงทายแล้ว เลขไม่หมุนก็เอาไม้ตรงนี้ สอดๆลงไปได้ วันนี้ก็ได้มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพถวายอาหารเจนะ ห้าร้อยบาท ก่อนไหว้ฝนตก หลังไหว้เสร็จปุ๊บฝนไม่ตกละ เหมือนเที่ยวเมืองจีนเลย รอบๆบริเวณนี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าเก้าสมัย เดินชมสถาปัตยกรรมความงดงาม จอดรถก็จอดรถฟรีนะ เดินทางง่ายๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆตรงนี้มีมูลนิธิสว่างกวนอิมธรรมสถานด้วย ด้านในเนี่ยเหรอ เง็กเซียนฮ่องเต้ทีกงเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ปกครองสวงสวรรค์ทรงถือป่วย ป้ายบูชาพระพุทธเจ้าเหนือเศียรอุระแสดงให้เห็นถึงความเคารพในพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญคุณธรรมแปดประการได้แก่ กตัญญูกตเวทีที่รักษาสัจจะซื่อสัตย์สุจริต มีจริยธรรมสามัคคีธรรม อ่อนน้อมถ่อมตนมักน้อยสันโดษ มีความละอายต่อบาป ผู้ใดประกอบคุณธรรมแปดประการฟ้าดินจะประทานพรให้ผู้นั้นสมดังปรารถนา สังเกตว่ารูปปั้นด้านข้างกำแพงเจดีย์จะมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเยอะมากเลย